กูคือมาสงสารตัวเองแท้วะ ฮะ
ไม่เคยสงสารตัวเองขนาดนี้เลย
กูมาหยังเนาะ โอ้ ตายละ โอ้ย ไอโฟนเฮ็ดเส้นกูเนาะ มึงเบิ่งดูกล้องไอโฟนเนาะ กูมาหยังวะ ต้องมาแบกกระเป๋าหนีบาดนี้ โอ้ ตาย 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 บ่เคยพบก็ได้พบ บ่เคยพ้อก็ได้พ้อ มานั่งอยู่ มันแม่นศาลารอรถหรือว่าฮ้านขายของเขา
เป็นศาลารอรถ
เย่ มาแล้ว โอ้ย ง่วงนอนเด้ เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับเลยแหม สงสารเจ้าของว่ะ อิหยังกูคือมาประสบภัยจั่งซี้เนาะสู โอ้ย จะแม่นเนาะ คือมาประสบภัยจั่งซี้ บ่เว้าหลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ เฮาเลือกที่จะไปอยู่บ่อนที่เฮาสบายใจแค่นั้นแหละ ก็จบก็พอ บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ ให้เบิ่งเอาเอง เพราะว่าคือสิมีแต่ผู้ใหญ่ดอกเบิ่งคลิปนะ ก็คือสิเบิ่งเป็นอยู่ดอก เฮาก็บ่ต้องเว้า ถ้าคิดว่าสิเป็นจั่งซี้นะ เฮาบ่มาดอก ถ้าเกิดว่าสิมาเจอเหตุการณ์จั่งซี้นะวะ เฮาบ่มาดีกว่า ย้อนว่ามันบ่ฮู้ล่วงหน้านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ คันฮู้ล่วงหน้าเบิดทุกอย่างทุกเรื่องมันก็ดี เฮาจั่งสิบ่ต้องแบบว่า จั่งใดวะ เนาะ ก็ดีคือกันมาแล้วก็ฮู้ ถ้าบ่มาเฮาก็สิบ่ฮู้เด้ อันนี้เฮาฮู้แล้ว โอเค โอเค ดี มาแล้วเฮาฮู้แบบนี้ดีมากเลย จั่งสิได้ฮู้เด้ว่าอิหยังเป็นอิหยังหั้นเด้ ง่วงนอนก็พอง่วงนอน เมื่อยเนาะ คนเฮานี่มันมีหลายรูปแบบอีหลีเนาะสู จริง เว้ากับเฮาอย่าง แต่ในใจเขาอีกอย่าง แม่นๆ ตรงนี้น่ะแม่นอยู่ เฮาทำดีที่สุดแล้วเนาะ ปานนั้นก็ยังมีดราม่าว่า เฮามาหาแสง เฮาหิวแสงจั่งซี้ มาหายอดวิวนู่นนี่นั่น เอามาก็ต้องถ่ายคลิปอยู่แล้วล่ะสู ทางบ้านแชทมาถามเป็นแนวใด ตอนนี้ฉันคิดฮอดเห็ดปวกมากเลย ฉันจะกลับบ้านไปหาเห็ดปวก ตอนแรกว่าสิกลับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเวลามันแบบว่าบ่ทันแล้วเนาะ มันค่ำแล้วเนาะ แล้วก็สิไปเขื่อนอุบลรัตน์ต่อ ก็ยังอยู่นครแก่นคือเก่า สิไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ก็มีพี่ทางเมืองนอกพู้นแหละ เพิ่นให้ลูกสะใภ้เพิ่นมาฮับเฮาตอนนี้ แล้วเฮาก็สิไปเขื่อนอุบลรัตน์ต่อ มาคิดสภาพแล้ว โอ้ หนีค่ะ กูหนี กูหนีแบบบ่สั่งเลยจ้า ขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขอบใจหลายๆ แบบว่าที่เฮ็ดให้เห็นขอนแก่นเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้ว่าขอนแก่นเป็นแนวใด สภาพเป็นจั่งใด <laughs> เป็นตาหัวเนาะ ถ้าน้องพิมมันฮู้เหตุการณ์แบบนี้มันสิรู้สึกแนวใดวะ ถ้าเกิดว่าน้องพิมมันฮู้เหตุการณ์แบบนี้มันสิรู้สึกแนวใดวะ สู <laughs> กูอยากหัวเด้ จั่งมาหัวกันอยู่กับอีเอื้อยสองคน เอ้า อีเอื้อยวะ กูกับมึงมาหยังอีเอื้อย อยู่บ้านดีบ่มัก ดีแล้วที่บ่าวมีบ่มานำนะ มันดีแล้ว ถ้าเกิดบ่าวมีมานำนะ มันด่ากูแบบแหลกลาญ แต่ไม่เป็นไร กูก็จะพามันเที่ยว ตอนแรกนะว่าอยากไปฮอด อิหยังเกาะ ชัยภูมิเนาะ อยากไปเบิ่งดอกกระเจียวอยู่ชัยภูมิ แต่คือสิบ่มีโอกาสแล้วแหละ ไว้โอกาสหน้าดีกว่า ในจอกับความจริงมันคนละเรื่องกันเลยทุกคน แบบคล้ายๆ แบบนักแสดงหั้นแหละเนาะ ในจอก็แสดงอีกอย่างหนึ่ง ความเป็นจริง <laughs> โตจริงก็แบบหนึ่ง แบบนั้นแหละ แต่สำหรับเฮาไม่ค่ะ จอกับจริงก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ ก็ขอบใจหลายๆ ทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เฮาก็ดีใจที่ได้มาขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาดีใจ เมื่อกี้นะ ตอนที่เดินออกมาจากหน้าโรงพยาบาล ตอนที่เดินออกมาจากโรงพยาบาล เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิโทรหาไผ ก็เลยมานั่งอยู่อันหั้นแหละ อยู่หน้าโรงพยาบาลหั้น เฮามืดแปดด้าน เฮาสิโทรหาไผ ว่าเฮาสิไปไส ว่าเฮาบ่จักบ่อนไป แบบว่า ครับที่อยู่ได้นะครับ ใจมันอยู่ยาก ยังว่าพี่น้องเนาะ บ่เว้าหยังหลายพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิโทรหาไผ เฮาก็เลยโทรหาคุณพี่ของเรานะฮะ ร้านเจริญกรขอนแก่นนะฮะ กลอนประตูกระจกไฟฟ้ารถยนต์ทุกชนิดนะฮะ ช่างนูน อยู่ที่ต่อหน้า ตรงข้ามกับกองพันทหารม้าที่ 6 ถ่ายคลิปเลยเด้อบาดนี้ สิไปแล้วก็ถ่ายคลิปตั๊ว พี่น้องป้องปาย ผู้ใดแวะมาทางนี้ก็มาซื้ออันแหนมหมูซอยอันคุณพี่เพิ่นแหน่เด้อ แหนมหมูแหนมเนื้อเนาะพี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดเองกับมือ แซ่บแน่นอน นี่เด้ เพิ่นก็ให้เฮาลากเมือประเทศลาวเมือกิน โอ้ ขอบคุณหลายๆ พี่ ขอบคุณหลายๆ
ไว้ลากกันให้นะจ๊ะ
เพิ่นก็เป็นรากทุเรียน เพิ่นฮู้ว่าเฮา อันของโปรดเฮา เฮากินจนบ่เบิด ยังมาอิ่มกาแฟมาอีก กินกาแฟลงไปเพราะว่าง่วงนอนพี่เอ้ย สงสัยกาแฟปลอมบ่
กาแฟปลอม
นี่นะพี่น้อง สดๆ เลย
จ้า
ห่อทุกวันใช่ไหมพี่
ครับ
ห่อทุกวันค่ะ
น่ะ เป็นตาแซ่บก็ยังเด้อ มาอุดหนุนนี่ อุดหนุน
ครับ
นั่นละ
ห่อก็เป็นพวงจังซี่
พวงละจักห่อครับนี่
ห้าห่อครับ 100 นี่ครับ ห่อละ 20 บาท
ห่อละ 20 ยกพวงไปเลยพี่น้อง
ครับ
ถ้าเกิดว่าผู้ใดอันบอกเพิ่นว่ามาจากช่องบ่าวบอยรีวิว เพิ่นก็สิคิดราคาคูณสอง
ให้ชิมฟรีเลย ให้ชิมฟรีเลย
ได้ขายบ่เนาะ
ได้ขายบ่เนาะว่าซั่น นั่นแหละพี่น้อง
ห่อแหนมนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แหนมเน้นๆ
บ่แม่นอิหยังได้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยเพิ่นสิงง พอดีเป็นเพื่อนกับพี่เพิ่นในเฟซหลายปีแล้วแหละ แต่เฮาน่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นน่ะเป็นคนขอนแก่น ว่าเพิ่นอยู่ขอนแก่น เพิ่งสิฮู้มื้ออันที่โทรมานั่นแหละ เอาเพิ่นอยู่นี่ แหนมหมู
ห่างจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์แค่ 3-4 กิโลครับ ออกมาทางทิศตะวันออก
อ๋อ ทิศตะวันออก
ครับ
ทิศตะวันตกทางใดครับนี่ มันตกทางใด โอ้ ทางนี้มันออกทางนี้
แม่น
โอ้ แบบบ้านเฮาเนาะ แบบบ้านเฮาเลย
ครับ
ขึ้นทางนี้ ตกทางนี้ เออ กำเดียวกัน
เดี๋ยวจะได้ที่ใต้นี่ยังงงอยู่เลยนะ
อันนี้ใต้ อันนี้เหนือ
แม่น
อันนี้ทางนี้ตะเวนออก อันนี้ตะเวนตก
แม่น
ครับ
ครับผม
อยู่ใกล้กันก็เลย
ครับ พุ้นน่ะ อะไหล่อีหยังเพิ่น
กลอนประตูกระจกไฟฟ้าครับ
งานเพิ่น
มีอะไหล่พร้อมครับ พวกรถทางฝั่งพุ้นก็โทรหาได้ ฝากเบอร์โทรได้บ่
ฝากได้เลยครับ
ครับ เบอร์โทรช่างลุงก็ 0877245141 ครับ โทรสอบถามก่อนครับ ถ้ามาบ่ถืกครับ กลอนประตูกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้าง ประตูเปิดบ่ออก ปิดบ่เข้า นั่นแหละครับ ท่านจะคิดฮอดผม
ครับ
ขอบคุณครับ
จัดไปพี่น้องป้องปาย แหนมหมู นั่นแหละ พิกัดกะตอนที่ นั่นแหละ เริ่มต้นนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดแชทมาวะ มาดา มึงคือบ่กินทุเรียนนะ บัดเวลากูซื้อมาแพงๆนะ แย่งกูกิน
เออ
อีหลีเด้พี่ แพงๆ อยู่บ้านนะ
แม่นแล้ว มันก็บ่ได้ส่งมาจากฝั่งพี่
ครับ แม่น
จ้า
ซื้อมาทีละสามฟูอยู่บ้าน
ถ้าเป็นมาเมียบ้านก็สิซื้อให้หิ้วเมือฮอดบ้านพู้นแหล้ว ว่าสิถาม
บ่ครับ คันมีแบบว่า FC หรือว่าผู้ใจดีเพิ่นพาไปส่งฮอดมุกยังไคได้ แบบคล้ายๆแบบเพิ่นผ่านเมือจั่งซี้นะ คล้ายๆแบบว่าเพิ่นมีเวียกไปทางนั้นน่ะ ติดรถเพิ่นไปนำจั่งซี้
เพราะสิบ่ได้อันนี้แม่นบ่
แม่นครับ อันนี้สิไปขึ้นรถตู้รถทัวร์ โอ๊ย บะลุงพุงพัว
กินแน่
พอดีสิเมาทุเรียน บ่แม่นซะเมารถ